สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาพบกับช่อง sarisa sakura ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทุกคนนะคะ แต่งตัวเป็นกระสือค่ะ จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเสกบันหรือว่าเข้าไปในบ้านก็ได้นะคะ เราก็จะให้หน้าบ้านเรานะคะจะได้สะดวก ให้เราเลือกไปเปลี่ยนชุดนะคะ เปลี่ยนชุดเป็นชุดของเบบีหนึ่งนะคะ มันก็จะได้ไม่มีค่ะ นี่นะคะ ยังไม่พอค่ะ ให้กดที่เมนู Character Edit Theme Edit ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะคะ จากนั้นเราก็เปลี่ยนสีชุดนะคะเป็นสีแดงค่ะ จากนั้นเรากดตรงที่คำว่าแมสตรงนี้นะคะ แล้วก็กดลบค่ะ ให้มันเหมือนไม่ได้ใส่แมสค่ะ ให้ได้ใส่จุกนะคะ จากนั้นกดตรง Character ค่ะ แล้วกดตรงขยายตัวให้ตัวแบบใหญ่นะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นกดกาผิดเอากากบาทออกนะคะ จากนั้นเพื่อความแบบน่าเกลียดน่าตลกตลกก็ จะให้มันแลบลิ้นด้วยค่ะ จากนั้นเราก็จะบินนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะไม่เห็นแบบอย่างนี้นะคะ เราจะปรับเวลาเป็นกลางคืนค่ะ ประมาณ2 ทุ่มนะคะ ค่ะ พอ2 ทุ่มแล้วมันก็จะมืด ก็กระสือก็จะบินนะคะ เราแบบอยากได้ท้องฟ้ามืดๆหน่อยนะคะ ถ้าอยากให้ได้มืดๆเนาะเราก็จะปรับให้ดึกกว่านี้ก็ได้นะคะ ประมาณตี 2ค่ะ มันก็จะมืดพอสมควรแล้วนะคะ ก็จะเป็นกระสือบินอยู่บนท้องฟ้าค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง sarisa sakura เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะจ๊ะ รักทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบายนะ จุ๊บมา